ล่าสุดครับคุณลวรณแสงสนิทนะครับปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าถ้าจะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะระบบเดิมยังอยู่ ใครเคยยืนยันตัวตนแล้วใช้ต่อได้เลยครับส่วนร้านค้าอาจจะต้องเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ หากเริ่มโครงการเดือนตุลาคมซึ่งเข้าสู่ปีงบประมาณใหม่ก็จะมีงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 25,000 ล้านบาทเอามาใช้ได้ทันทีครับถ้าไม่พอโยกงบกลางมาเพิ่มได้ รูปแบบนะครับจะเป็นร่วมจ่ายแบบ 50-50 เหมือนคนละครึ่งเฟสก่อนๆ เป็น 60-40 หรือ 70-30 ใครจะได้บ้างใช้จ่ายกับอะไรได้บ้าง
ตามนโยบายรัฐบาลเลยครับทางเทคนิคทำได้หมดนะครับวันนี้แพลตฟอร์มที่เคยสร้างไว้เนี่ย สามารถรองรับการ co-pay ที่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้ครับ
มีข้อเสนอไหมคะว่าควรจะต้องปรับตรงไหนยังไงบ้างอะค่ะ ถ้าเพราะว่า นายกประกาศแล้วว่าจะทำ
อันนี้เร็วไปนะผมว่าเดี๋ยวรับโจทย์จริงๆชัดๆว่าอยากได้แบบไหนเพราะว่าจริงๆเมื่อมันยังปรับรายละเอียดได้อีกเยอะนะครับร้านค้าสินค้าประเภทไหนที่อยากให้เข้าร่วมใช่ไหมครับเข้าร่วมได้เท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่แล้วรัฐบาลต้องการให้ใช้ต่อเดือนเท่าไหร่อย่างนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียดแล้ว
เราจะใช้ผ่านแอปเป๋าตังเหมือนเดิมไหมคะ
ผมว่าทำนี้ถ้าเร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดและพร้อมครั้งที่แล้วอยู่บนแพลตฟอร์มที่อยู่บนเป๋าตังนะครับ
อันนี้ถ้ามีนโยบายลงมาก็คือสามารถทำได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทันทีนี้หมายถึงสักตุลาหรือว่ายังไงอะ
ก็ ผมว่าตุลาเป็นต้นไปได้นะระหว่างนี้ก็อาจจะถ้าชัดเจนก็อาจจะมีการไปลงทะเบียนร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย